พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเขตเมืองเซซาริยาแห่งฟิลิป และตรัสถามบรรดาศิษย์ว่าคนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร เขาทูลตอบว่าบ้างกล่าวว่าเป็นยอห์นผู้ทำพิธีล้างบ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเอลียาบ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเยเรมี หรือประกาศกองค์ใดองค์หนึ่ง พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ท่านล่ะ คิดว่าเราเป็นใคร ซีมอนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ซีมอนบุตรของยอห์นท่านเป็นสุข เพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้ แต่พระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผย เราบอกท่านว่าท่านคือศิลาและบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ ทุกสิ่งที่ท่านผูกบนแผ่นดินนี้ จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย ทุกสิ่งที่ท่านแก้ในแผ่นดินนี้ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง
พ่อเชิญชวนให้พี่น้องทุกคน นึกถึง เหตุการณ์สำคัญในชีวิตของเรา วันที่เรารับศีลล้างบาปน้อยคนในพวกเรา จะยืนรับศีลล้างบาป คือมีอายุและ จะมีน้องเดน2 คนรับศีลล้างบาป รับศีลมหาสนิท นั่นเป็นศีลมหาสนิทแต่ใครที่รับศีลล้างบาป ยิ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นเวลาที่ เราได้รับความเชื่อ เป็นชีวิตของพระเข้ามาไหลซ่านอยู่ในตัวเรา เขาเป็นทารกชีวิตของพระก็ไหล อยู่ในตัวของเขา ชีวิตพระ ไหลอยู่ เป็นกระแสชีวิต ตั้งแต่วันเรารับศีลล้างบาป เปโตร เปาโล2 ปอ นี่เป็น2 ปอไม่ใช่3 ปอ2 ปอ ที่ได้รักษาความเชื่อของตนเองก่อน แบบวีรกรรม จนกระทั่ง พระศาสนาจักรที่อยู่รอบๆคือบรรดาอัครสาวกที่อยู่รอบๆท่าน ก็ได้รับอิทธิพล และบรรดาอัครสาวก ก็ยืนยันความเชื่อนั้น และพระศาสนาจักรแรกเริ่ม พระสันตะปา32องค์แรกตายเป็นมรณสักขียกเว้นองค์เดียวแต่ก็ถูกทรมานถูกขังคุกแต่ไม่ได้ถูกตัดศีรษะ32องค์ ยืนยันความเชื่อ เปโตรประกาศยืนยันความเชื่อว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต โอกาสนั้นพระเจ้าจึงเปลี่ยนเขาให้ชื่อเปโตรจากซีมอนบุตรของยอนเป็น เปโตรบนศิลาเราจะสร้างพระศาสนาจักร ในบั้นปลายชีวิตของนบุญเปาโล ท่านก็ประกาศสรุปความเชื่อ ชีวิตที่ประกาศความเชื่อของท่านว่า ข้าพเจ้าได้สู้ศึกที่ดี ได้ทำจนจบสิ้นขบวนความ และได้ รักษาความเชื่อไว้ เป็นอดีต ได้รักษาความเชื่อไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพยานยืนยันและประทานกำลังแก่ข้าพเจ้าเพื่อการประกาศข่าวดีจะได้สำเร็จไป ทางข้าพเจ้า พระองค์มาเป็นพยานยืนยันและประทานพละกำลังให้เปาโลประกาศข่าวดี ทางเปาโล ฉะนั้นการประกาศข่าวดีคือการประกาศยืนยันความเชื่อ และสิ่งนี้พี่น้องคือความรอดพ้น อีกตอนหนึ่งเปาโลใช้คำว่า ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้ได้ มงกุฎแห่งความชอบธรรม ได้ ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับข้าพเจ้า ความจริงถ้าพี่น้องไปอ่านภาษาไทยวลีนี้หายไปคือเอาความลื่นของ ไหลลื่นแต่จริงๆภาษากรีก ที่เป็นภาษาที่บันทึกพระวาจาเนี่ย ข้าพเจ้ารักษาความเชื่อไว้ได้ มงกุฎแห่งความชอบธรรมได้เป็น present perfect เป็นอดีต ได้ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับข้าพเจ้าแล้ว และองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างเที่ยงธรรมจะ ประทานให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะประทานให้ข้าพเจ้าในวันนั้นวันอะไร วันนั้น และก็ไม่ใช่สำหรับข้าพเจ้าเท่านั้นแต่สำหรับทุกคนที่ เฝ้ารอ แต่คำกรีกใช้คำว่าที่รัก ที่จดใจ จดจ่อจดดวงใจของเรา ที่วันอะไร วันแห่งการแสดงองค์ด้วยเช่นเดียวกัน การแสดงองค์ของพระคริสต์เจ้าต่อเราดวงวิญญาณของเราซึ่งได้รับชีวิตของพระองค์ในวันรับศีลล้างบาปไม่ว่าโดยที่เรารู้ตัวหรืออาศัยความรู้ตัวของพ่อแม่และพ่อแม่ทูลหัวของเรา เราได้รับชีวิตนั้นและเราเจริญชีวิตโดยใจจด ใจจ่อ ต่อการสำแดงองค์สิ่งนี้เท่านั้นทำให้เรารักษาความเชื่ออย่างอื่นไม่มีทาง ทั้งหมดนี้เป็นทิโมธีฉบับที่หนึ่งในทิโมธีฉบับที่สองเปาโลอธิบายว่าอย่าง ลึกซึ้งว่าจงต่อสู้อย่างดีเพื่อความเชื่อ จงยึดมั่นในชีวิตนิรันดร ที่พระเจ้าทรงเรียกท่านให้ดำเนินอยู่วันนี้เรามีชีวิตนิรันดรแล้ว มงกุฎแห่งความชอบธรรมได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ววางอยู่บนหิ้ง พี่น้อง มงกุฎแห่งความชอบธรรมได้ถูกเตรียมเอาไว้แล้ว สำหรับแต่ละคนชื่อของเราแต่ละคนพระองค์ทรงเขียนชื่อประจำมงกุฎของเรา เมื่อท่านได้ยืนยันความเชื่อต่อหน้าคนจำนวนมาก เหมือนครั้งที่พระคริสต์เจ้า ทรงยืนยันความเชื่อ เป็นอย่างดี ยิ่ง ต่อหน้าปอนทิอัสปิลาต พระเจ้าได้ยืนยันเรา ยืนยันถึงความจริงยืนยันถึงที่พระองค์สอง ข้าพเจ้าขอกำชับให้ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนทุกประการโดยไม่บกพร่อง จนกว่าพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า จะสำแดงองค์เห็นไหมเราเดี๋ยวก่อนรับศีลเราจะพูดคำนี้ข้าพเจ้ารอคอยวันที่พระองค์จะเสด็จมาพระองค์จะสำแดงองค์อันนั้นคือพลังที่ทำให้เราเจริญชีวิตคริสตชนพี่น้องวันนี้เรามาวัดด้วยความชื่นชมยินดีเพราะเรามีพลังนั้น สิ่งนั้นชักนำดวงวิญญาณของเราให้มาอยู่ที่นี่ เหมือนกับบทภาวนาที่พระสงฆ์พูดเมื่อกี้ภาวนาเพื่อของประธานเนี่ย ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับความเชื่อจากท่านทั้งสองตั้งแต่แรกได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านทั้งสองทุกข้อขอพระเป็นเจ้า ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนทุกประการโดยไม่บกพร่อง แต่เนี้ยการสำแดงองค์เนี่ยเป็นพลังซึ่งทำให้สองปอเนี่ย ซื่อสัตย์ นักบุญเปาโลเขียนไว้ในจดหมายของนักบุญทิโมธีบทที่1น่ารักมาก ลึกซึ้งมาก มันเป็นความเชื่อที่คริสตชนสมัยเปาโลเริ่มเขียนเป็นข้อความเรียกว่าบทสำแดงความเชื่อในพระสิริรุ่งโรจน์วันที่พระองค์จะสำแดงองค์และสิ่งนี้ทำให้ท่านยอมถวายหัวทำให้คริสตชนรุ่นแรกๆยอมถวายหัวเพราะการสำแดงองค์ มี7ข้อ อยู่ในบทจดหมาย ของบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่1 7ข้อนั่นคืออะไร เมื่อถึงเวลากำหนด พระเจ้า ซึ่งอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าในพิธีหักปังสมัยเปาโล น่าจะมีการภาวนาด้วย7ข้อนี้แล้ว ในพิธีมิสซาสมัยเขานั่นแหละ พิธีหักปัง เพราะมาจากพิธีกรรมแน่นอน เมื่อถึงเวลากำหนดพระเจ้าจะทรงสำแดงพระคริสตเยซู พระเจ้า ผู้ทรงเป็นความสุขแท้จริงความสุขในโลกนี้ไม่แท้ พระผู้ทรงสรรพานุภาพ แต่พระองค์เดียวเราหาความช่วยเหลือการปกป้องการพิทักษ์รักษาที่อื่นไม่ได้ เฉพาะในองค์พระเยซูแต่ผู้เดียว พระผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์คำว่า King of Kings เนี่ยมาจากคำนี้มาจากพระบทจดหมายตอนนี้ ทรงเป็นจอมกษัตริย์คือกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลาย พระผู้ทรงเป็นเจ้านายสูงสุด คือเจ้านายแห่งเจ้านายทั้งหลาย Lord of Lords คำ King of Kings Lord of Lords มาจากบทจดหมายนูนเปาโล พระผู้ทรงเป็นอมตะแต่พระองค์เดียว เราอยากจะต่อชีวิตบนโลกนี้1 ปี 2 ปี 10 ปี แต่ชีวิตของเราไม่มีวันสิ้นสุด เป็นอมตะ แต่พระองค์เดียวพระองค์เป็นอมตะแต่พระองค์เดียวที่อื่นไม่มี ที่อื่นไม่มี 6 พระผู้ทรงประทับอยู่ในแสงสว่างที่ไม่อาจเข้าถึงได้แต่วันสำแดงพระองค์เราเข้าถึงแสงสว่างนั้นได้ และข้อที่7พระผู้ที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยเห็นหรืออาจเห็นได้ แต่วันสำแดงพระองค์เราจะเห็นพระเจ้าหน้าต่อหน้าเป็นคำของนบุญเปาโล และนบุญเปาโลจึงจบด้วยว่าขอพระองค์ผู้ทรงดำรงเกียรติและพลานุภาพตลอดนิรันดรเทอญอาเมนจึงเป็นบทพิธีกรรม และบทพิธีกรรมเนี่ยจะซ้ำในบทจดหมายเยอะแยะหมดของนบุญเปาโลนบุญเปาโลอธิบายพี่น้องเพราะอยากให้เราลำพึงนี้เพื่อเราจะได้เข้าใจแบบชัดเจนเรามีแผนการชีวิตที่ชัดเจน ถึงชาวโรมบทที่10ถ้าท่านเชื่อในใจว่าพระเจ้าจะทรงบันดาลให้พระเยซูทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย อันที่หนึ่งเชื่อในใจ เราแต่ละคนก็บอกกับเราวินาทีเนี่ยข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าเชื่อ ว่าพระองค์ได้ทรงกลับคืนชีพพระองค์จะเป็นความการคืนชีพพระองค์เป็นชีวิตของข้าพเจ้า และอันที่สองยืนยันความเชื่อด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านก็จะรอดพ้น การเชื่อด้วยใจ จะบันดาลความชอบธรรม และการประกาศยืนยันความเชื่อด้วยปาก จะบันดาลความรอดพ้น นี่เป็นคำอธิบายของท่านบุญเปาโลฉะนั้นพี่น้องเราอยู่ในหนทางของความจริง เราอยู่ในหนทางของความจริง พระเยซูเจ้าจึงบอกว่าทีนี้ ที่เมื่อกี้บอกว่า ประกาศยืนยันความเชื่อด้วยปากนบุญเปาโลหมายถึงอยู่ในทั้งวาจาและกิจการด้วยเพราะก่อนหน้านี้ใช้คำว่าให้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของข้าพเจ้าทุกประการคือปากก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เรามีทั้งใจ ทั้งวาจาทั้งกิจการ พระเยซูจะสรุปเรื่องถึงกิจการเนี่ยอย่างไร พระสารบุญมัทธิวใครที่กล่าวแก่เราว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้านั้น ไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์แต่ ผู้ที่ปฏิบัติ ตามพระประสงค์ของพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์นั่นแหละจะเข้าสู่สวรรค์ได้ หลายคนจะกล่าวแก่เราว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประกาศพระวาจาในพระนามของพระองค์ได้ขับไล่ปีศาจในพระนามของพระองค์ได้กระทำอัศจรรย์หลายประการในพระนามของพระองค์มิใช่หรือ เมื่อนั้น เราจะกล่าวแก่พวกเขาว่า เราไม่เคยรู้จักท่านทั้งหลายเลย จงไปให้พ้นหน้าเรา หมายความว่าอะไร ไม่เพียงแต่ประกาศพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าสวดภาวนาด้วยปาก แต่แม้แต่ประกาศพระวาจาของพระองค์ แม้แต่ไล่ปีศาจในพระนามของพระองค์แม้แต่ทำอัศจรรย์ในพระนามของพระองค์แต่ชีวิตไม่ได้ถือตาม พระบัญญัติ พี่น้องนั่งอยู่ที่เนี่ยพี่น้องได้รับด้วยความชื่นชมเราเป็นผู้ปฏิบัติตามพระบัญญัติข้อที่3วันพระเจ้าต้องทำให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์แล้วเราปฏิบัติด้วยความชื่นชมยินดีไม่ใช่ด้วยความทุกข์ระทม เรามาวัดด้วยความชื่นชมยินดีเราประกาศยืนยันความเชื่อด้วยการมาวัด น้องเนนประกาศความเชื่อ ด้วยการร้องเพลง เราประกาศความเชื่อโดยปฏิบัติหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีและเป็นลูกที่ดีเราเป็นลูกเราต้องยืนยันความเชื่อให้กับพ่อแม่ของเราเวลาที่ท่านจะอ่อนแอทางความเชื่อ เพราะท่านชราภาพท่านจะอ่อนแอลงอ่อนแอลงเราเป็นผู้ที่ต้องให้ความเชื่อ รักษาไว้สำหรับพ่อแม่ปู่ย่าตายายสายตรง และเราจะต้องรักษาความเชื่อของลูกของเราลูกชายลูกสาว และของลูกของลูกชายของเราลูกของลูกสาวของเราเป็นเส้นตรง อันนี้พระเป็นเจ้าจะเอาการ เรารักษาความเชื่อและช่วยให้บุคคลเหล่านี้รักษาความเชื่อคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกและหลานเป็นสายตรงที่เราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ เราจึงอย่างน้อยภาวนาให้เขาถ้ามีใครบางคนในพวกเขาไม่ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระพุทธเจ้าประการที่3เพราะมนุษย์ เกินครึ่งเลิกปฏิบัติแล้ว ดังนั้นกายวาจากิจการ เราจึงจะได้รับคำของ เจ้านายของเรามัทธิวบทที่10ทุกคนที่ยืนยันถึงเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะยืนยันถึงผู้นั้น เฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์